รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย อายะ อายะ อาหารแมวมา อายะ อายะ อาหารแมวมา อายะ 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 อายะ
สนับสนุนโดย Big M หัวมันใหญ่ หัวมันโต สร้างแป้ง เร่งแป้งลงหัว เปอร์เซ็นต์แป้งสูง ต้อง Big M ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก
พี่แม็ก
เออ
เดี๋ยวลืมหมวกกันน็อกหรือเปล่า
โอ้จริงด้วยน้อง
แหมลืมได้ยังไงจะไปไหนเนี่ย
ขอบคุณมากขอบคุณมาก ไม่ได้พี่รีบรีบมากรีบจริงๆ
ไปไหนอะ
ตอนนี้นะพี่เป็นคนที่ถูกติดตามเยอะมาก
พี่นะ
อืมเข้าไปดูในโซเชียลบ้างหรือเปล่าน้อง
ไหน ใครติดตามพี่ใครตาม
โอ้โหนี่บอกเลยนะว่ามีมนุษย์ผู้ชายคนหนึ่งขับมอเตอร์ไซค์แล้วก็มีเจ้าหมาน้อยซ้อนท้ายเนี่ย
ค่ะ อ๋อ
ตอนนี้คนติดตามเยอะมากไม่ได้เคยเข้าไปดูเลยใช่ไหม
พี่ โอ้โหเห็นไปไหนก็จะมีมอเตอร์มีมีน้องหมาตามไปด้วยโอ้แบบ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
หมาแบบ in trend มากเลยพี่
ตอนนี้พี่ดังแล้วน้องพี่ดังแล้วอืมพี่เอง
อุ้ยนั่นพี่แม็กเหรอนะ โอ้โหคุณผู้ชมคะอุ้ยสวัสดีก่อนพี่
อ้าว
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการแมวจอมซ่า
สวัสดีครั บนะครับ หมาจอมซนครับ พบกับผมแม็กซ์ธนภัทรครับ
และนี่คาวาลีค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับผมกลายเป็นคนดังไปแล้วในชั่วข้ามคืน
โอ้โห
ถ้าเกิดคุณผู้ชมติดตามในโลกโซเชียลจะเห็นว่านะมี
นี่เลย
นี่เลยขับมอเตอร์ไซค์แล้วก็พร้อมเจ้าหมาตัวเนี้ย
คันนี้เลยนะแล้วจะมีหมาตามไปด้วย
อ่า ใช่คน
ซ้อนท้ายพี่ไป
อืมคนขอถ่ายรูปคนขอลายเซ็นเยอะมาก
โอ้โหตอนนี้เราเจอตัวจริงกันแล้วอยู่ตรงนี้นี่เองแหมพี่แม็กเท่มากเลย
นี่เองครับคนนี้ โอ้พี่แบบ
แล้วคิดอะไรยังไงพี่เอาหมาไปด้วยเนี่ย
ตอนนี้ มันเป็นสิ่งที่ไม่มีใครทำ
อืม
แล้วก็เป็นสิ่งที่ทุกคนคิดว่าเฮ้ยสร้างกระแสหรือเปล่ามีเจ้าหมาน้องหมาน้อยมานั่งซ้อนท้าย
อ่า โอ้ใช่
คนมาขอถ่ายรูปคนเป็นห่วงมันหมาปลอมใช่ไหมของพี่อ่ะเออ
หมาปลอมอ่านั่นเอง
เขาก็เป็นห่วงกลัวว่าน้องหมามันจะตกเพราะบอกไม่เป็นไรตกมันก็ไม่ไม่เออมันไม่เป็นไรอยู่แล้ว
อันนี้ไม่เป็นไร
ใช่
อ้าวสรุปแล้วอันนั้นที่เป็นที่พี่ไปไปไปซ้อนมานั่นคือเป็นใคร
โอ้นั่นเขาเลียนแบบพี่
อ๋อเลียนแบบพี่โอ้
อืม นี่ของจริงของพี่นี่
อันนี้คือของจริงอันนั้น่เขาเลียนแบบนั่นเองแหมนะคะก็ถือว่าวันนี้
ใช ถูกต้อง
เราจะไปถามเขาว่าเขาเลียนแบบพี่ทำไม
เฮ้ยตัวจริงเข้ามาจริงเหรอ
เอ้าพี่ตัวจริงแล้วเขาตัวจริง
เอ้ยไม่ใช่สิพี่สิพี่พี่เขาเลียนแบบพี่อ่า
อ่า เขาเลียนแบบพี่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องไปถามว่าทำไมต้องเลียนแบบพี่แม็กแบบนี้
สร้างกระแสแน่ๆเลยใช่
สร้างกระแสหรือเปล่าเนาะอุ้ยต้องไปรู้กันแน่นอน
นะของพี่เนี่ยใช้เจ้าหมาน้อยเนี่ยของปลอม
อันนี้ตกก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
ใช่ไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องเป็นห่วงมันเลยแต่นั่นเขาใช้
โยนก็ไม่เป็นไร <laughs> อ่า อันนั้นใช้สุนัขจริงๆเลยพันธุ์เดียวกับนี่เลย
เห็นไหมคุณผู้ชมครับน่าเป็นห่วงมากเลยของผมนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับเนี่ยของจริงต้องเป็นอย่างนี้
นะคะ อืม ถือว่าตอนนี้กำลังดังมากในโลก โซเชียลเน็ตเวิร์ก
นั่นน่ะสิว่าทำไมคนถึงให้ความสนใจมากขนาดนั้นเป็นการสร้างกระแสที่จะสร้างชื่อเสียงให้น้องเขาหรือเปล่าหรือว่าเป็นการที่คนที่เขาเป็นห่วงนั้นเพราะว่าเจ้าหมาพันธุ์
ใช่นะคะ อืม ไซบีเรียนฮัสกี้
ไซบีเรียนฮัสกี้ตัวนี้ที่ซ้อนท้ายเนี่ยมันจะเป็นอันตรายเพราะว่า
ค่ะ ใช่
เจ้าน้องหมาตัวนี้ปกติเราต้องอยู่ในประเทศที่อากาศเย็น
อากาศเย็นๆแล้วก็มาซ้อนท้ายแบบว่าอากาศร้อนๆแบบนี้
อ่าประมาณนี้
คนมองแบบอุ้ยบางทีก็อาจจะดูน่ารักอะไรอย่างนี้
ใช่
แต่ว่าความความรู้สึกจริงๆของน้องหมาเขาจะรู้สึกยังไงอ่า
ครับแล้ววันนี้คุณผู้ชมเองจะได้ทราบจากปากน้องเขาเลยว่าการที่น้องเขาต้อง
อืม มาเลียนแบบพี่ใช่ไหม
<laughs> ไม่คุณผู้ชมผมเมคขึ้นมาเองนะเมคตัวเองขึ้นมาเองนะครับจะได้รู้ว่าน้องเขาเนี่ยมีความคิดยังไง
<laughs> ค่ะ อืม
แล้วทำไมจะต้อง พาน้องหมาเนี่ยตลอนตลอนไปเออ
ไปไหนด้วยตลอดเวลา
มันลำบากไหมมันมันเป็นอันตรายไหมหรือว่าน้องหมงน้องหมาที่คนอื่นเขาเห็นเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ต้องควรระวังแค่ไหน
ใช่ ใช่แล้วนะคะ
นะครับ
วันนี้ได้ทราบกันแน่นอนกับรายการแมวจอมซ่า
หมาจอมซนครับ
ค่ะแต่ช่วงนี้ไปซ้อนมอเตอร์ไซค์พี่แม็กขับ
อ่ะ ไป
อ่า เดี๋ยวเรนนี่ไปด้วย
รับรองได้ว่าทำหล่นแน่นอน <laughs> ทำน้องเรนนี่หล่นป่าป่าป่าขึ้นขึ้นขึ้น
ทำอะไรหล่น เดี๋ยว ไปขับไปนู้นเดี๋ยวเรนนี่เข็นไป
เอาทำไมอ่ะ
ฮะ รถมันสตาร์ทไม่ติดพี่
เอาเหรอโอเคคุณผู้ชมครับตอนนี้น้ำมันหมดนะครับ
เดี๋ยวเข็นให้ <laughs> เดี๋ยวเข็นไป เข็นไป
โอ้
อายะ อายะ อาหารแมวมา อายะ อายะ อาหารแมวมา อายะ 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 อายะ
คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมยังอยู่กับรายการแมวจอมซ่า
หมาจอมซนค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เราได้พูดถึงกันแล้วนะครับว่าสกอยนะครับ เป็นที่ฮือฮาแล้วก็เป็นสิ่งที่หลายๆท่านติดตามกันมาโดยตลอดเลยทีเดียวแต่วันนี้
ค่ะ ค่ะ
ตัวจริงเสียงจริงนะครับที่น้องเรนนี่ได้พูดไปว่าเป็นสกอยที่มีชื่อเสียงมากๆซึ่งคนให้การติดตามซึ่งตัวผมเองผมไม่เชื่อนะคุณผู้ชมว่าสกอยเนี่ยจะเป็นการติดตามแล้วก็เป็นการชื่นชมไม่จริงเลยเพราะว่าข่าวข่าวของสกอยเนี่ยจะมีแต่การโจมตีแต่วันนี้ตัวจริงเสียงจริงที่จะหลายๆคนติดตาม
เฉลย ค่ะ <laughs> ค่ะ อ่า ค่ะ
ในโซเชียล
มากเลยพี่ เป็นล้านวิว
มาอยู่ตรงนี้แล้ว
ค่ะ อยู่กับเราแล้วนะคะตอนนี้เปิดตัวเลยดีไหมอ่า
เปิดตัวเลยดีไหม โอเค
ค่ะ แนะนำตัวก่อนเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับ
สวัสดีครับผม
อืม <laughs> อ้าว เปิดตัวแล้วนี่เลย สกอยที่บอกไป
อืม
ครับผม
<laughs>
อ่าผมชื่อจุมพลจันม่วงนะครับอ่าชื่อเล่นชื่อเอครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าส่วนน้องชื่อวิกกี้สกอยสดอยของเราอะครับ
อ้าวทำไมทำไมเป็นสะดอยอ่ะ
อืมน้อง
สดอยเหรอครับผมเป็นมันเป็นคำแสลงอะครับจากสกอยอะครับผม
อ่า
อ๋อส
พอดี
สกอยใช้กับคน
คนใช่
อ่า
สดอยใช้กับน้องหมา
คือส ถูกต้องครับ
อ๋อ
คือเราไม่อยากไปทับกัน
เราก็เลยโอ้โหผม ไม่เชื่อน้องเรนนี่นะคุณผู้ชมครับบอกเลยว่า สกอยอะไรจะได้รับความนิยมขนาดนี้
ตอนแรกบอกพี่แม็กไงเป็นสกอยสาวสวย
เออ นั่นน่ะสิ
สวยไหมล่ะ
สวยมาก <laughs> สวยจริงๆครับคุณผู้ชมครับน้องเขาน่ารักมากน้องวิกกี้
<laughs> นี่เหมือนรู้งานเลย
เออ
เมื่อกี้นอนหลับอยู่ ตื่นแล้ว
น่ะแต่ก่อนที่เราจะมาพูดถึงเรื่องนั้นนะคุณผู้ชมครับเรามาทำความรู้จักกับน้องเอกันก่อนครับว่าเป็นไปเป็นมาอย่างไรนะที่มีน้องสตอยตัวนี้อยู่ในความดูแลแล้วก็เป็นที่ฮือฮาในโซเชียลใน่ทุกวันนี้เออ
น่ะ ค่ะ ใช
ครับ
เริ่มต้นเลยน้องเอ
เริ่มต้น
เริ่มต้น
เริ่มต้นจากคืออยู่กับแฟนนะครับ
อืม
อืม
อ่ามีแฟนคนนึงคือเขาไม่สามารถมีลูกให้ผมได้
อืม อืม
แต่เราสองคนคือตกลงกันแล้วว่า เราจะซื้อไซบีเรียเนี่ย
อืม
เพื่อเอามาเป็นลูกของเรา
เบรกก่อนทำไมถึงเลือกพันธุ์ไซบีเรียน
มันเป็นความชอบส่วนตัวทั้งทั้งแฟนผมและผมเอง
อืม อ๋อโอเคครับ
ครับผม ชอบ ชอบกันมาอยู่แล้ว ทุกสองคนก็ยังคุยกันอยู่ว่าอยากได้อยากซื้อ
อืม ครับ
อืม
จนวันหนึ่งถึงเวลาที่เราต้องเลี้ยง ถึงเวลาที่แฟนอยากได้ แฟนก็พยายามเก็บเงินเก็บหอมรอมริบกันมาเนี่ย
เออ
เพื่อซื้อเขา
ตอนนั้นซื้อเข้ามาตอนอายุเท่าไหร่
ตอนนั้นอยู่ประมาณ ห้าสิบวันครับ
หมายถึงน้องวิกกี้
ใช่ครับ
อ๋อ
ห้าสิบวัน
ห้าสิบวัน
ตัวกำลังอ้วนทุกอย่างอะ
อืม
ต้องใช้คำว่าเก็บหอมรอมริบในการที่จะซื้อสุนัขหนึ่งตัวพี่แม็ก
โอ้โห แสดงว่านี่เลยแสดงถึงความรักความที่มีความรู้สึกว่าตั้งใจจริงที่อยากจะ
อืม อืม อืม
เอานำเจ้าไซบีเรียนเนี่ยมาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวในชีวิตอืมครับอืมอ่ะ
ชีวิต ในชีวิตได้อยู่ครับ
อืม
ต่อ
พอที่เราได้ ได้เลี้ยงเขาพอเราซื้อเขามา
อืม
มาเลี้ยง รักกัน มีความรัก
อืม
ให้เขาขึ้นมา
อืม
ก็เกิดปัญหาของวันนึง ทะเลาะกัน คือผมกับแฟนทะเลาะกัน คราวนี้คือทะเลาะแบบแตกหักกันเลย
อ่าอ่า
แล้วเขาก็นั่งมองผมกับแฟนทะเลาะกัน
อืมอืม
ทุกวัน จน จนกระทั่งถึงวันที่แตกหักเลยอะครับ เขานั่งมองจนน้ำตาหมาซึมอะ
โอ้ก็ย้อนไปก่อน คือตอนนั้นหลังจากที่เราคุยกับแฟนละ เราใช้ชีวิตร่วมกันอยากจะมีลูกด้วยกัน
แฟน
แต่ว่ามีลูกไม่ได้ ก็คือเก็บหอมรอมริบแล้ว เรารู้แล้วว่าสุนัขพันธุ์นี้คือราคามันค่อนข้างที่จะสูง
สูงถูก
นะคะ เราก็ตัดสินใจที่จะซื้อพันธุ์นี้มาจนแบบว่ามาทะเลาะกันเนี่ยแหละ
อืม
อืม
ครับ ก็ทะเลาะจนแบบว่าสงสารเขาอะครับ
เออ
อืม
คือทะเลาะกันแบบว่ามีตีกันมีทุกอย่างอะ
อืมอืม
ทั้งที่เราก็รักแฟนด้วย รักเขาด้วย
อ่า อ่าอ่า
มันหลายๆอย่างมันรุมเร้าเราอะครับ
อืม
ทั้งปัญหาจากการเรื่องที่ผมไปเที่ยว คือเที่ยวนี่คือขับรถมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ย
อืม
มันเป็นกลุ่ม คือมันต้องออกทริปประจำอย่างเงี้ย
อืม
อืม
มันเป็นปัญหาหนึ่งที่คุยกันแล้วว่ามันไม่เข้าใจกัน มันเลยเป็นปัญหาให้เราสองคนแยกกันออกไปครับผม
ที่แฟนไม่พอใจนี้เพราะเราไปแว้นอะไรหรือเปล่าอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้แฟนมีความรู้สึกว่าไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อ เอาง่ายๆดีกว่าครับ คือความหึง
อืม
อ่า
กับที่กลุ่มมีการออกทริปบ่อยเกินไป
อืม
มันเลยเป็นเหมือนดาบสองคม
อืม
ทิ่มแทงเราอยู่
อืมเข้าใจนะคำว่าเอ่อชีวิตครอบครัวการที่เราต้องให้เวลา
ค่ะ ค่ะ
กับครอบครัวใช่ไหม
เว- เวลากับครอบครัวและเวลาให้เขา
อืม ให้เขาเขาใช่
อ่ะแล้วทำไมเขาไม่ไปด้วยอ่ะเนี่ยแหละอ่า
เขาบอกไม่อยากไป
ไม่ชอบใช่ไหมหรือไงอ่า
ชอบใจคือเราสองคนคบกันที่ว่าไปเที่ยวด้วยกันมาก่อน
ครับ
มันเลยเป็นว่าไปเที่ยวไหนไปด้วยกัน
อืม
กินด้วยกัน
ครับ
มีเท่าไหร่กินเท่านั้น
อืม
มีห้าร้อย มีแค่ห้าร้อยบาท เติมน้ำมันสองร้อย กินแค่สามร้อย ภายในสามมื้อ แค่นี้ครับ
พี่รู้แล้วเรนนี่
ค่ะ
คือตอนแรกเนี่ยบอกว่าช่วยกันเก็บหอมรอมริบเพื่อจะได้น้องวิกกี้มาถูกไหมแต่พอทีนี้หลังจากที่มีน้องวิกกี้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของครอบครัวแล้วเนี่ยการที่น้องเอต้องออกไปทริปบ่อยๆออกไปเดินทางกับกลุ่มบ่อยๆเนี่ยอาจจะทำให้น้องฝ่ายหญิงเนี่ยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันสิ้นเปลืองหรือเปล่าแทนที่ควรจะช่วยกัน
อืม ค่ะ ชีวิต อืมอืม ค่ะ อืม อืมอืมอืม อืมอืม
เอ่อเก็บเงินตรงนี้
ค่ะ
ตรงนี้ด้วยไหมเออ
ใช่ครับ
เอาเป็นว่าเป็นความไม่เข้าใจกัน
อ่ะ
จนจนเลิกกันไปนั่นเองนะคะสุดท้ายเลิกกันเนี่ยก็ต้อง
สุดท้ายเออมาถึงอืม หลังจากนั้นอืม
ดูแล เขาละอย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าบางทีคนเรารักกันพี่แม็กรักกันเอาไว้เลยดูดูสวยงามมากไม่มีลูกซื้อสุนัขมาเลี้ยง
อืม อืม
นี่แหละตอนเลิกกันมันสำคัญพี่แม็ก
ทำไมอ่ะ
เอ้าสำคัญที่ว่า
ใครจะดูแลอย่างนี้หรอ
ตอนที่ ตอนที่เรารักกันเนี่ยเราต้อง
อ๋อ ช่วยกัน
คืออะไรคือมันช่วยช่วยเหลือกันแต่วันหนึ่งเมื่อมันเหมือนลูกอะถ้าเกิดเลิกกันไปใครดูแล
อืม อืม
แล้วบางคนเอาสุนัขไปทิ้งนะพี่แม็กเอาไปทิ้งขว้างแบบโอ๊ยเลิกไปแล้วเอาไปทิ้งไม่สนใจละเพราะว่าเราฉันไม่ได้อยากจะเลี้ยง
อืมฮึ อ๋อ อืมอืมอืม แต่นี่โชคดีเพราะน้องเอเนี่ยเป็นคนที่มีใจที่ชอบสุนัขพันธุ์นี้อยู่แล้วเป็นทุนเดิมแล้วก็รักเขาด้วยและที่สำคัญอยากให้น้องเอพูดนิดนึงว่า
อ่า ค่ะ อืมค่ะ ใช่ ค่ะ
เจ้าวิกกี้ตัวนี้แหละที่เป็นคนคอยดูแลรักษาหัวใจรักษาแผลใจ
อืม ใช่
ที่ให้เราได้อยู่ทุกวันนี้ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
เออ จะบอกว่าไงดีอะครับ
ว่า
ถ้าผมไม่มีเขาอะก็
เออ
อืม
คงไม่มีคำว่าสด๊อยขึ้นมาทุกวันนี้อะครับ
อ่านี่
อื มเห็นไหม
ถึงได้เกิดเป็นกระแสนะคะตอนนี้เป็นกระแสในโลกโซเชียลค่อนข้างมากเลยนะคะคือน้องวิกกี้นะคะเรียกว่าสด๊อยวิกกี้ไซบี้สายซ้อนนั่นเองนะคะตอนนี้ไปที่ไหนเนี่ยก็คือถือได้ว่าคนที่ดูเพจของเขาอยู่เนี่ยรู้จักเขานะนะคะจะจำเขาได้นะคะแล้วก็ถือว่ามียอดวิวเยอะมากเป็นล้านล้านวิวเลยทีเดียวนะคะ
เออ อืม อืม แต่ที่สำคัญพี่ประทับใจอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ตรงที่เขาบอกว่า ก็มีวิกกี้นี่แหละ
อืม
ที่คอยอยู่เป็นเพื่อนเขา
ค่ะ
คอยเหมือนกับเป็นคนให้กำลังใจเป็นคนคอยที่อยู่ใกล้ชิดเหมือนกลายเป็นคนไปแล้วเป็นเหมือนแบบ
อืมอืม ค่ะ อ่า
เหมือนมีลูกอ่ะเออคอยให้กำลังใจคอย
อ่า ค่ะ อืม
ดูแลคอยที่จะทำให้เราเนี่ยต่อสู้ชีวิตจนมาถึงทุกวันนี้ที่
อืม ค่ะ ใช่
เป็นที่กล่าวขวัญในโซเชียลอย่างมากคุณผู้ชม
อ่าแต่ว่ามันยังมีมากกว่านั้นพี่แม็ก
อืม ใช่ไหม
อ่าช่วงหน้านะคะเราจะมาสอบถามในประเด็นของการที่เนี่ยมันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย
อ่า อ่าว่าอ่าหลายๆ หลายๆเรื่องเลยทีเดียวที่คุณผู้ชมเองหลายๆท่านที่ได้ชมแล้วหรือว่าเข้าไปชมในวิวแล้วเนี่ยมีการวิพากษ์วิจารณ์มีการชมมีการอะไรเยอะแยะมากมายวันนี้เราจะได้ยินจากปากน้องเอเอง
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม ใช่
ว่าเกิดขึ้นตามที่คุณคิดกันหรือเปล่ามโนกันเองหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะผลิตภัณฑ์ของเราค่ะอายาด็อกแล้วก็อายาแคทที่เป็นผู้สนับสนุนใจดีมาโดยตลอดนั่นเองนะคะ
งั้น อืม ห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนครับช่วงหน้ารับรองว่าถึงพริกถึงขิงอย่างแน่นอนวันนี้น้องเอมาเปิดใจที่นี่
ค่ะ
ทางของรายการ แมวจอมซ่า
หมาจอมซนค่ะ
ช่วงหน้าพบกันแน่นอนครับ
ค่ะ
สร้าง image ตัวเองหรือเปล่าเพื่อที่จะได้มีชื่อเสียง
อืมอืม
ในการที่จะทำอะไรให้มันแปลกจากคนอื่น
งานใหญ่เลยนะ มันไม่ใช่ว่าเจ็บแค่คนเดียวอะ
อืมกลัวน้องจะเจ็บต้องเอาน้องเข้าโรงพยาบาลก่อน
ค่ะ
ทำไมเราไม่ให้น้องอยู่บ้าน
สนับสนุนโดย Big M หัวมันใหญ่ หัวมันโต สร้างแป้ง เร่งแป้งลงหัว เปอร์เซ็นต์แป้งสูง ต้อง Big M ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก
อายะอายะยะอายะ